ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่เราก็ ต่อไฟ เรียบร้อยนะครับผมก็มารีวิวไฟแล้วครับ นี่นะครับ ไฟออกนะครับ นี่ครับห้องนี้นะครับสามดวงห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะเป็นไฟสีเหลืองนะครับ ห้องน้ำนะครับสีเหลืองนะครับ นี่ด้านในนะครับ เหลือด้านนอกนะครับยังไม่ต่อนะครับผม ห้องนี้ต่อยัง อ๋อเรียบร้อยนะครับ
ถ่ายแล้วปิดด้วย ใครจะถ่ายให้เขาถ่ายถ่ายแล้วก็ปิด
ตัวเรืองนี่เปลี่ยนป่ะตัวนี้
ยายจะถ่ายคลิปเหรอคุณจะถ่าย
นี่นะครับ
ถ่ายคลิปใช่ไหม ถ่ายคลิปแล้วก็ปิด
นี่นะครับ เปิดไฟปุ๊บนะครับพัดลม ดูดอากาศนะครับทำงานเลยนะครับ ลมดูดอากาศทำงานนะครับ สองห้องนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการต่อไฟ ของช่างเดียวนะครับ นี่เป็นไฟสีเหลืองนะครับ หลอดหลอดนี้เปลี่ยนสีขาวอยู่บ่
เกลียดดิ
เปลี่ยนเนาะ
อืม แล้วเขียนไว้สีส้ม
นี่ครับ ห้องนี้ก็ พัดลมดูดอากาศนะครับจะต่อกับระบบไฟนะครับเปิดปุ๊บนะครับมันจะดูดอากาศเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ปิดไฟนะครับเปิดไฟครับ ระบบทำงานเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ สวัสดีครับผม ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่เรามาอัปเดตงาน การ เดินระบบไฟนะครับ และใส่หลอดไฟนะครับ วันนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม ติดมิเตอร์นะครับ ห้องละ อันนะครับ มิเตอร์นะครับ แยกนะครับ ห้องใครห้องมันนะครับผม ส่วนหลอดไฟนะครับ เรียบร้อยนะครับ ด้านนอกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอบค่ำนะครับ รอบค่ำจะอัปเดตให้ดูอีกรอบนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ ครับ ครับผม นี่นะครับ นี่ยังไม่มืดนะครับ ลองให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบค่ำนะครับจะผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า เปิดไฟแล้วมันจะสวยแค่ไหนนะครับ ตอน มืดนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว ต่อจาก ต่อไฟเสร็จนะครับ ก็ จะไปแก้ปัญหา บ้านให้พี่ล้อมนะครับ เพราะว่าหลังคารั่วนะครับ เมื่อกี้ผมก็ขึ้นไป ยิงซิลิโคนแล้วนะครับผม ยิงซิลิโคนหลังคานะครับ ตรงที่มันรั่วนะครับ แล้วผมก็จะ ทำ จะเอาเหล็กมาเสริมนะครับ เสริมแผ่นข้างนะครับ เพราะด้านในนะครับ มันมี เหล็กอยู่ สอง สองช่วงนะครับ มัน มันห่างนะครับ แผ่นมันก็เลยดังนะครับ นี่นะครับ ผมก็เลยจะ เสริมเหล็กอีกอันหนึ่งนะครับ ให้มันแข็งแรงนะครับผม อัดคลิป นี่นะครับ ในตรงบันไดก็เสริมเหล็กอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงกลางนะครับผม ก็ใส่ใส่เหล็ก ใส่เหล็กน้อยนะครับ มันก็ ทำให้แผ่นนะครับ ตรงนี้มัน มันไม่มีเหล็ก มันไม่มีเหล็กนะครับ มันก็เลย เวลาเดินเวลาอะไรมันก็เสียงดังนะครับ เราต้องเสริมเหล็กเข้าไปอีกนะครับผม เพื่อให้มันแน่นหนานะครับ หลังคาก็ยิงเสร็จแล้วครับ ใช้ซิลิโคนนะครับ ขึ้นไปยิงนะครับ ตอนเย็นคงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับ ตอนนี้ฝนก็ ใกล้จะตกอีกแล้วนะครับผม นี่ครับด้านหลังนะครับบ้าน พี่เดียนะครับ ยังเหลือห้องครัวนะครับห้องครัวยังไม่ทำนะครับ มันก็ในงานเราก็เดินไปประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม ก็ทำห้องครัวทำอะไรก็ เก็บงานครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับนะครับขอผมขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้และมาชมคลิปให้นะครับผม ฝากช่องช่างทัศน์ แฟมิลี่ ด้วยนะครับ ก็ช่วยดันๆด้วยนะครับผมขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผม สวัสดีครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ก็มืดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดต ไฟนะครับที่เรา ได้ เดิน เมื่อกลางวันนะครับอยู่บ้านพี่เดียนะครับ เราก็ได้ต่อ ไฟเข้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ดูนะครับว่ามันจะ สวย หรือไม่สวยนะครับผม นี่นะครับมืดแล้วนะครับผม นี่นะครับ สว่างนะครับด้านบนนะครับมีไฟ หัวเสานะครับสามหลอดนะครับผม ที่ใส่นะครับ นี่เป็น วิวตอนกลางคืนนะครับ ตอนมืดนะครับ พี่ตั้มก็เลยมา เช็คดูงานนะครับที่เดินที่เราเดินสายไฟไว้นะครับผม พอตอนกลางวันนะครับพี่ตั้มก็ไปก่อกำแพงลุงนะครับกับช่างสุนนะครับ ผมก็ได้เดินไฟกับช่างเดี่ยวนะครับสองคนนะครับเราแยก เป็นสองทีมนะครับผมแบ่งกันทำนะครับ ผมก็เป็นลูกมือช่างเดี่ยวครับ วันนี้ครับลูกพี่ ปล่อยเร็วนะครับฝนตกนะครับ ไป นี่นะครับฝนตกนะครับ นี่ก็หยุดหยุดเมื่อกี้นะครับทำท่าจะตกอีกนะครับเราก็ เดี๋ยวไป กินข้าวอยู่ร้านปลาซอแล้วก็ พากันกลับบ้านนะครับผม คลิปนี้ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอบคุณครับ